ถึงเวลาแจ้งเกิดในฐานะดาวดวงใหม่ Free Fire Idol การแข่งขันเพื่อเฟ้นหาเหล่าไอดอลหน้าใหม่ โดย Garena Free Fire ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท ขอเพียงคุณมีอายุ 13 ปีขึ้นไป กล้าแสดงออกและมีใจรักในเกม Free Fire การแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 รอบ รอบคัดเลือกเพื่อค้นหา 30 คนที่ได้รับเสียงโหวตจากผู้เล่น Free Fire มากที่สุด รอบตัดสิน เพื่อค้นหา 10 คนสุดท้ายที่จะได้รับรางวัลสุดพิเศษจาก Garena Free Fire รางวัลชนะเลิศ เงินรางวัล 500,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 1 เงินรางวัล 300,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัล 200,000 บาท พร้อมเพชรและของที่ระลึกอีกเพียบ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคม 2566 ถึง 13 สิงหาคม 2566 เท่านั้น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ffidol.freefire.in.th แล้วพบกัน